สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่น่ารักทุกท่านพบกันเช่นเคยกับ McToonny Channel ครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดถือว่าค่อนข้างดีขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ควรประมาทไปไหนมาไหนใส่แมสหมั่นล้างมือเพื่อตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันวันนี้มีเกมมิ่งเมาส์รุ่นใหม่ล่าสุดจะมารีวิวในส่วนของลูกเล่นและรายละเอียดจะมีอะไรนั้นมาติดตามรับชมกันเลยครับกับเมาส์เกมมิ่งยี่ห้อ Signo E-Sport รุ่น GM เก้าห้าหนึ่ง NAVONA Macro Gaming Mouse อันนี้ก็คือตอนหน้าตากล่องนะครับในส่วนของสเปคนะครับเขาก็จะมีระบุอย่างเช่นด้านขวาบนเป็นไฟ อาร์ จี บี มาโครโปรแกรม การรับประกันของ Signo E-Sport จะอยู่ที่ สอง ปีนะครับผมหายห่วง แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ เจ็ด โหมด Color Backlight สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดที่ หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ เลยทีเดียวนะครับ เป็น Optical Sensor สามารถรับรองการกดได้ถึง สิบ ล้านคลิกนะครับ Gaming Grade Switch นะครับผมประมาณนี้ ด้านข้างกล่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code YouTube Channel ของ Signo E-Sport Facebook Page นะครับ เป็น Official นะครับ Signo Thailand รวมถึงเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท signo esport ดอท คอม ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นรูปข้างเมาส์นะครับ ประมาณนี้เลย ด้านหลังกล่องกันบ้างครับ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับ รายละเอียดก็อย่างเช่นเซนเซอร์นะครับ ก็จะเป็นของ Sunplus หกหกห้าหนึ่ง บี นะครับ ปรับ ดี พี ไอ ต่ำสุดที่ สองร้อย สูงสุดที่ หกพันสี่ร้อย Polling Rate ปรับได้ สี่ ระดับครับ ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็สวิตช์ก็จะเป็นอะไรของอะไรเนี่ย หัวโนสวิตช์นะครับ รับรองการกดได้ถึง สิบ ล้านครั้ง สามารถตั้งค่าโปรแกรม Marble นะครับ ตั้งค่ามาโครนะครับ ได้ถึง เจ็ด ปุ่มนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เป็นไฟ อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ Lighting Effect ปรับได้ เจ็ด โหมด Interface หรือพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สายจะเป็นสาย น่าจะเป็นสายถักนะครับ ในสายไนลอน สายให้ความยาวมา หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็ขนาดของตัวเมาส์ก็จะมีบอกครับ เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคูณสี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวเมาส์อยู่ที่ แปดสิบ กรัมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างซอฟต์แวร์ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท signo esport ดอท คอม ในส่วนของ Support นะครับผม การรับรองปฏิบัติการ รับรองได้ทุก Windows ครับ หายห่วงนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวทีนี้มาแกะตัวเมาส์ดูครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันอุปกรณ์ในกล่องก็จะมี Use Manual นะครับ ของเมาส์ตัวนี้นะครับ เป็นแบบแผ่นพับนะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะบอกในส่วนของรายละเอียดเมาส์ต่างๆนะครับ ประมาณนี้ ใบรับประกันสินค้าครับ เพื่อนๆก็อ่านเงื่อนไขกันให้ดีๆครับ หนึ่งแผ่น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวเมาส์ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัวเมาส์กันครับ ในส่วนของตัวเมาส์ก็จะมาในโทนสีดำด้าน วัสดุจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส งานดีไซน์ก็จะออกแนวเกมมิ่งครับ เมื่อดูจากด้านข้างทั้งสองด้านนะครับ ก็จะมีลวดลายต่างๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูทีละส่วนกันเริ่มจากด้านบนนะครับ ก็จะมาในรูปแบบโล่งๆเลยสีดำด้านนะครับ แล้วก็ในแต่ละปุ่มบนเมาส์เนี่ยเราสามารถตั้งค่ามาโครโปรแกรมได้นะครับ ว่าจะให้ปุ่มไหนทำหน้าที่อะไรนะครับผม ก็ลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ในส่วนของล้อเลื่อนเนี่ยผมดูเว็บแรกเหมือนยางรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นยางนิ่มๆนะครับผม สัมผัสนิ่ม ด้านล่างตรงนี้จะเป็นโลโก้ Signo E-Sport เป็นสีขาวขุ่นเพื่อให้ไฟลอดนั่นเองนะครับ ด้านซ้ายมือกันบ้าง ก็จะมีปุ่มเช่นกันครับ สามารถตั้งค่ามาโครโปรแกรมได้ แล้วก็ตรงนี้มีการเล่นลวดลายนะครับ เมื่อดูเว็บแรกเนี่ย ผมนึกว่าลายเตากระทะบาร์บีคอนนะครับ ประมาณนั้น เจาะรูเป็นสีขาวขุ่นนะครับ เพื่อให้ไฟลอดเช่นกันครับ เว้าโค้งลงมาตรงนี้ครับ ตรงกลางนะครับ สีขาวขุ่นเพื่อให้ไฟลอด ด้านขวามือบ้างครับ ด้านขวามือไม่มีปุ่มอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นมีลายนะครับ เจาะรูสีขาวขุ่นเพื่อให้ไฟลอดเช่นกัน ด้านใต้ตัวเมาส์ครับ ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีชื่อรุ่นโลโก้ แล้วก็โมเดล serial number นะครับ ประมาณนี้ ตัวเมาส์นะครับ เขาจะออกแบบมาให้ผู้ใช้มือขวาเป็นหลักนะครับ มือซ้ายใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีปุ่มตรงด้านขวามือนะครับ ให้เรากดนะครับ นั่นเอง สาย สายจะเป็นแบบสายถักนะครับ สายให้ความยาวมา หนึ่งจุดแปด เมตร เชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี ครับ Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวกรองสัญญาณมาให้ด้วย สายขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็เป็นสายมาตรฐานสำหรับสายเมาส์นะครับ ไม่ต้องใหญ่เวอร์วังอลังการนะครับ เดี๋ยวทีนี้ลองเสียบไฟดูครับ สำหรับเมาส์รุ่นนี้นะครับ จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ การที่เขาให้ค่า ดี พี ไอ ที่สูงนะครับ ในยุคนี้นะครับ เราอะใช้อาจจะใช้ หนึ่ง จอหรือ สอง จอนะครับ มาก เอาง่ายๆคือใช้มากกว่า หนึ่ง จอนะครับ เวลาเราสะบัดเมาส์อย่างเงี้ย การที่มีเมาส์ค่า ดี พี ไอ ต่ำๆเนี่ย เราจะต้อง สะบัดเมาส์แล้วก็ยกสะบัดเมาส์ยกสะบัดเมาส์นะครับ มันเป็นการ เรียกว่าเสียเวลานะครับ หรือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราสะบัดเมาส์แล้วยกขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ การที่มีค่า ดี พี ไอ สูงๆเนี่ย เราปรับเป็น ดี พี ไอ สูงๆเนี่ยทำให้เราสะบัดเมาส์เพียงนิดเดียวนะครับทำให้ถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ทำการเสียบไฟแล้วนะครับ ซึ่งผมอาจจะต้องไปตั้งค่า บนตัวโปรแกรมนะครับอีกทีหนึ่ง อันนี้ดูไฟคร่าวๆก่อนนะครับ ในเว็บแรกนะครับ ไฟค่อนข้างสว่างเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสีขาวคนซะเยอะส่วนใหญ่นะครับ ลองปิดไฟดูสิ นี่ครับ ใครที่ชอบความสว่างสว่างมากๆนะครับ เมาส์ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ไปลองดูในส่วนของตัวโปรแกรมมาโครกันบ้างครับผม วิธีการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ GM เก้าห้าหนึ่ง นะครับ ให้เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท signo esport ดอท คอม เลือกหัวข้อ Support ครับ กดเข้ามา เลือกซอฟต์แวร์เมาส์ เลือกรุ่นครับ GM เก้าห้าหนึ่ง NAVONA นะครับ กดซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด ใช้เวลาในการโหลดเพียงเสี้ยววินาทีนะครับ ก็จะได้ไฟล์มาประมาณนี้เลยนะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะมี ไฟล์ Signo GM เก้าห้าหนึ่ง Gaming Mouse dot exe นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ในที่นี้ผมดึงออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ทับไปนะครับผม skip ไป ก็จะได้ไอคอนมาประมาณนี้ครับ Signo GM เก้าห้าหนึ่ง Gaming Mouse ครับ สำหรับความพิเศษของ ตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์รุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปกดติดตั้ง สามสี่ next ให้มันยุ่งยากนะครับ ดึงออกมาพร้อมใช้เลยนะครับ อ่ะ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมี ห้า หัวข้อนะครับ อย่างเช่น Office Mode Game Mode Advanced Lighting Macro แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเมาส์ครับ ก็จะมีเลขหนึ่งเลขเลขสองเลขสามเลขสี่นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เขาก็จะระบุไว้นะครับ แล้วก็ในแต่ละ ปุ่มเนี่ยเราสามารถตั้งค่า ปุ่มต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น Standard Key นะครับ จะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ อย่างเช่น เราอยากให้คลิกซ้ายให้เป็นคลิกขวา อยากให้คลิกขวาเป็นคลิกซ้าย หรือจะให้คลิกซ้ายเป็นปุ่ม back backward หรือปุ่ม forward ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดู Special Key นะครับ จะเป็นการปรับค่า ดี พี ไอ ต่างๆนะครับ ดี พี ไอ Loop Up Down Fire Key มีให้สามโปรไฟล์ เอ ซี พี ไอ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของการ กด Sleep เครื่อง ปุ่ม Wake Up รวมถึงปุ่ม Shutdown นะครับ Key Mode Switch Office Mode Game Mode Im Key อันนี้ไม่ไม่รู้ครับ <laughs> บอกอันไหนไม่รู้บอกไม่รู้นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น แอล อี ดี Mode แอล อี ดี Switch Report Rate นะครับ Key Off Multimedia ก็มีมาให้ครบครับ Play Pause Stop Back Forward นะครับ R Volume Up Volume Down Mute หรือ Mute นั่นเองนะครับ ปิดเสียง แล้วก็ในส่วนของเว็บก็มีให้เหมือนกันครับ พวก Search อะไรต่างๆ Reset นะครับ My Com Calculator Email Desktop มีหมดนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของการ default ค่าปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Macro ครับ ก็ลองเล่นกันดูครับ ในส่วนของ Macro นะครับ Advanced จะเป็นการตั้งค่าพวกไฟล์คีย์นะครับ Repeat Speed Continuous นะครับ Mouse Speed Double Click อ่า Rolling Speed นะครับ แล้วก็ค่า ดี พี ไอ นะครับ มีให้ปรับถึง หก ระดับนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นค่าโรงงานที่เขาปรับแต่งมานะครับ ปรับต่ำสุดได้ สองร้อย ปรับสูงสุดได้ หกพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ปรับสีไฟได้ด้วยนะครับ ก็ลองเล่นกันดูครับ ตามความชอบ Report Rate หรือ Polling Rate อยู่ที่ หนึ่งพัน ในส่วนของโหมดไฟนะครับ ก็จะมีหัวข้อต่างๆเช่นกัน อย่างเช่นการปรับสปีดของไฟนะครับ เร็วช้านะครับ แล้วก็โหมดไฟปรับได้ เจ็ด แบบนะครับ หรือ เจ็ด โหมดนั่นเอง โหมดแรกนะครับจะเป็น ดี พี ไอ Mode นะครับ ซึ่งตามที่เราตั้งไว้นะครับ ดี พี ไอ Mode นะครับ จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีแดง อะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อมา Colorful Light นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบออก อ่า อาร์ จี บี นะครับ ประมาณนี้ ต่อมา Rainbow ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเฟดสีไฟวนลูปไปนะครับ ต่อมา Flow Lighting โหมดต่อมา West อันนี้สปีดจะช้านะครับ อ่าลองปรับเร็วนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมอันนี้ก็ถือว่าทำได้ออกมาได้ดีนะครับ คือเราเมื่อเรากดปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย ตัวโปรแกรมสามารถปรับให้ได้เลยทันทีนะครับ คือตัวเมาส์และตัวโปรแกรมตอบสนองเข้ากันได้ไวนะครับ รวดเร็วทันใจ โหมดต่อมา Four Season อันนี้สี ที โอ เอ ป่ะเนี่ย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายก็จะเป็น Off เป็นการปิดไฟนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน Light Lighting Brightness อันนี้จะเป็นแบบ Full นะครับ Half ผมลองปรับแล้วทำไมมันไม่ มันไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ต่อมาในส่วนของมาโครนะครับ เราก็สามารถตั้งค่ามาโครนะครับ ได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้ง Real Time Delay Time ได้นะครับ ปรับค่าได้ No Delay แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Release นะครับ แล้วก็ Cycle นะครับ จำนวนรอบที่เราต้องต้องใช้นะครับ เราก็ลองปรับตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็กด Record ได้เลยนะครับผม ก็ลองเล่นกันดูครับในส่วนของการตั้งค่ามาโครครับ ในส่วนของหน้าตาโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ลองใช้งานเล่นเกมดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเมาส์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Signo E-Sport GM เก้าห้าหนึ่ง NAVONA Macro Gaming Mouse ตัวนี้ครับ ก็จะสรุปเป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง ผมได้ test เกม PUBG Lite World of Warship และ Ragnarok Mobile test อยู่ สอง วัน สิ่งที่ได้เลยก็คือ ตัวเมาส์ตอบสนองไวแม่นยำ แล้วก็จับกระชับมือครับ สอง ตัวโปรแกรมเราสามารถโหลดแล้วดึงมาใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องติดตั้ง setup อะไรให้มันยุ่งยาก แล้วก็ในสองตัวโปรแกรมเนี่ย ก็สามารถเซตค่าตัวเมาส์ ค่า delay ตั้งค่ามาโคร แล้วก็ปรับโหมดไฟได้ถึง เจ็ด โหมดครับ รวมถึงตัวปุ่ม ดี ไอ เนี่ย เวลาเราเปลี่ยนโหมดไฟเราสามารถตั้งค่าไฟเป็นแบบ อาร์ จี บี ได้นะครับ สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ สาม เมาส์ตัวนี้น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนที่พื้นที่โต๊ะจำกัดด้วยค่า ดี พี ไอ ที่มีมาให้ถึง หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ เวลาเราใช้โต๊ะที่มันโต๊ะเล็กๆเนี่ย ถ้าค่า ดี พี ไอ ต่ำๆเนี่ย เราสะบัดไปจนสุด เราต้องยกเมาส์กลับมาอีก แล้วก็สะบัดอีกทีนึงนะครับ แต่อันนี้เราปรับเป็น หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ แล้วก็สะบัดเพียงนิดเดียวนะครับ เมาส์ก็ไปสุดจอนะครับผม อันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับ ส่วนตัวผมใช้ สอง จอ ก็พยายามปรับ ดี พี ไอ ให้มันสูงๆอยู่ แล้วก็สะบัดเมาส์ทีเดียวก็ไปได้จอนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับราคา ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ สามร้อยเก้าสิบ บาท ได้เมาส์เกมมิ่งที่ออปชั่นครบ ไฟ อาร์ จี บี มาโครโปรแกรม รูปทรงเมาส์เกมมิ่งนะครับ แล้วก็รับประกันถึง สอง ปีด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มในคุ้มนะครับ สั่งซื้อได้ที่ไหน เพจ Official ของ Signo นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช signo technology นะครับ หรือจะพิมพ์ค้นหาคำว่า Signo Thailand ก็ได้เช่นกัน สั่งซื้อสินค้า ติดตามสินค้าใหม่ๆ หรือติดปัญหาการใช้งานใดๆ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่เพจนี้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง Signo E-Sport ครับ สั่งซื้อง่าย ส่งไว ไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นพวก เจ เอ บี ออนไลน์หรือ Advice นะครับ ออนไลน์เช่นกันนะครับ ก็มีวางขาย หรืออีกช่องทางหนึ่ง ร้านอุปกรณ์คอม accessory นะครับ ทั่วไปก็มีวางขายครับ หาซื้อได้ไม่ยาก วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Signo Thailand นะครับ ที่ได้ทำการจัดส่ง Gaming Mouse รุ่นใหม่ล่าสุดจาก GM951 NAVONA นะครับ ชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับผม มาให้ได้ทำการรีวิว ก็ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามกันครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ